คันนี้ครับ สภาพระดับ Legacy เลยนะแม่ เออเขาเรียกว่าอะไรอะรถหรูก็คือรถหรูจริงๆนะ ของดีมีน้อยนะครับ คันนี้สภาพนี้ <laughs> เจ้าของบอกว่าคันนี้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง มันคือ BMW ห้าสองห้า ไอ เอ นะครับ ห้าสองห้า ไอ เอ นี่เป็นรถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงได้สภาพอย่างนี้นะครับ ได้สภาพอย่างนี้ผมขอทายนะ รถที่บ้าน ไม่ได้มีคันเดียว ใช้งานน้อย ใช้งานแบบแนวหรูหรา สะอาด ดูสีเดี๋ยสีคิดว่าไม่ใช่สีเดิมนะ เพราะสีเดิมเขียวของมันไม่ใช่เขียวอย่างนี้นะ คุ้นๆอยู่นะ อาจจะทำใหม่ แต่ทำออกมาแล้วดีดูดี ใส่ล้อ บี บี เอส ทรงนี้นี่ต้องมี สิบเจ็ด สิบแปด ครับ ห้าสองห้า ยุคสมัยนั้นที่ออกมานี่เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแปด ล้านละมั้งผมว่านะ โอ้โห แล้วสภาพดูดิ สีเขียวแบบ เขียวแมงทับปะ เป็นประกายประกายเงี้ย โอ้โห ดู ท่านใดที่มาแนวมานะมาทรงทรงหรูหรา แนวหรูหรา ขับแล้วภูมิฐานนี่คันนี้โคตรคุ้มเลยผมว่านะ คืออ่านจาก วิธีที่เขาดูแลรถประวัติรถเนี่ย เก็บมาได้ยังไงมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ใช้รถอย่างนี้มั่นใจเลยว่าไม่ได้ใช้คันเดียวเป็นประจำนะ จอดบ้างเก็บบ้างนานๆขับทีนะกลายเป็นรถสะสมไปแล้วกึ่งๆสะสม แล้วดูดิ ดูแลทั้งภายนอกภายในนี่โคตรจะงาม ผมว่าขายออกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรื่องการซ่อมบำรุงหรอกขายออกเพราะว่ามีรถหลายคัน นะผมว่าคันนี้สภาพงามจริงนะครับสำหรับท่านที่ มีงบประมาณแล้วก็พร้อมดูแลรถ บี เอ็ม สภาพงามๆอย่างนี้นะ ผมว่าคันนี้ ส่วนตัวผมเชื่อมั่นว่าไม่น่าสร้างปัญหาให้ท่านครับ มาแล้วก็เขาเรียกอะไรมาส่งเสริมกัน สร้างบุคลิกภาพที่ดีให้กับท่านในการติดต่อธุระกิจการงานจะไปไหนก็มีแต่ความ ภูมิฐานดูดีนะ ก็ไปดูราคากันครับ แม่คันนี้ แจ่มจริงเลย BMW ห้าสองห้า ไอ เอ พร้อมใช้วิ่งน้อยครับผมนะ รถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะราคาครับ ไม่ใช่หนึ่งบาทครับ ผมแอบเห็นแล้วครับ คันนี้ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวท่านไป double check ข้อมูลได้จาก รายละเอียดด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวใครยังสนใจอยู่ ติดต่อ ผ่านลิงก์นั้นแหละครับ ไปหาเจ้าของผู้ขายโดยตรงครับ คันนี้ โดยส่วนตัวผมเชื่อมั่นเกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นรถที่ดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ แล้วกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไปเลยครับ รถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอน